สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเลยลงมอดเกม Garena ROV นะ ก็หลายคนบอกเฮ้ยพี่ทำคลิปทำไม ทำคลิปทำไมไม่สอนวิธีลงโมเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้จะมาสอนแบบละเอียดเลย บางคนโหลดมาแล้ว พอกดเข้าไปติดตั้งครับ กดเข้าไปติดตั้งมันจะบอกว่าโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจอยู่ทำงานแล้ว เนี่ย ตัวมอดเนี่ยจะ บางคนนะ เดี๋ยวนี้ผมทำเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าไปที่ Lucky Patcher ครับ Patcher แล้วก็ตัวไหนวะ อันดับแรกนะ อันดับ เฮ้ยกดผิดเลย อันดับแรกแพทไปที่ Android รอสักครู่ครับ ให้อะไรวะ ให้ คลิกตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนเว้ย ของผมมันทำเสร็จแล้วครับ ถ้าคนไหนยังไม่ทำให้ติ๊ก ตัวแรก2อันนี้ครับ2อัน2อัน3อันนี้ แล้วก็นำไปใช้แต่ผมจะไม่ทำครับเพราะว่าผมทำไปแล้ว มันก็จะติดสามารถติดตั้งไฟล์ APK ได้ แต่ว่า วิธีลงครับวิธีลง จะมาสอนวิธีลงทีนี้ อันดับแรกครับอันดับแรก ก็ไปไฟล์ OBB ครับ OBB เข้าไฟล์ OBB ครับ แล้วก็ นี่ครับไฟล์ com Garena com Garena อะไรวะเกม CH อะไรสักอย่างนี้ ให้เปลี่ยนชื่อครับ ใส่เลขหนึ่งไป เลขหนึ่งก็ได้ตัวอะไรก็ได้ แล้วก็มันก็แล้วก็ตกลงครับ แล้วก็มาลบตัวเกมนี้ครับ ลบการติดตั้งแต่ผมจะไม่ลบเพราะผมทำไปแล้ว ลบการติดตั้งครับ ลบการติดตั้งแล้วก็ มาเปลี่ยนชื่อตรงไอ้คอม Garena เกมอะไร ให้เป็นเหมือนเดิมครับ ให้เป็นเหมือนเดิม แล้วไปติดตั้ง mod ครับ ติดตั้ง mod เนี่ย mod ที่โหลดมา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย